สวัสดีค่ะ เราจะพามาแนะนำองค์การบริหารส่วนตำบลจวบกันนะคะว่ามีด้วยกันทั้งหมดกี่กองและแต่ละกองมีหน้าที่รับผิดชอบงานอะไรกันบ้าง องค์การบริหารส่วนตำบลจวบของเรานะคะ มีทั้งหมดด้วยกันห้ากองค่ะ กองแรกนะคะ กองคลัง กองที่สอง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองที่สาม สำนักปลัด และกองที่สี่ กองการศึกษา และกองสุดท้ายนะคะ กองที่ห้า กองช่างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำความรู้จักกองแรกกันเลยค่ะ
กองคลังมีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ งานพัฒนารายได้ งานพัสดุและทรัพย์สิน งานการเงินและบัญชี งานผลประโยชน์และกิจการพาณิชย์ งานรับชำระภาษี งานภาษีป้าย งานภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และค่าธรรมเนียมต่างๆ
และนี่ก็คือกองที่สองค่ะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานกองทุนหลักประกันสุขภาพ งานดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง แอล ที ซี งานฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า งานขยะมูลฝอย งานดูแลรักษาความสะอาด งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อค่ะ งานกู้ชีพกู้ภัย งานศูนย์บริการประชาชน งานส่งเสริมสุขภาพ งานขึ้นทะเบียนตลาด งานขึ้นทะเบียนกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ งานสุขาภิบาลอนามัยและสิ่งแวดล้อมค่ะ
และนี่ก็คือกองที่สาม กองสำนักปลัดค่ะ สำนักปลัดมีงานด้วยกันสองงาน งานที่หนึ่ง งานบริหารทั่วไป มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ งานบริหาร นโยบายและแผน งานร้องเรียนร้องทุกข์ งานศูนย์ช่วยเหลือประชาชน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานกิจการสภา งานส่งเสริมการเกษตร และงานนิติการค่ะ งานที่สอง งานสวัสดิการสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ งานจดทะเบียนผู้สูงอายุ งานจดทะเบียนเด็กแรกเกิด งานจดทะเบียนผู้พิการ งานช่วยเหลือทางสังคม งานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุค่ะ
และนี่ก็คือกองที่สี่ค่ะ กองศึกษา กองศึกษามีด้วยกันสามงานค่ะ งานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานบุคลากร ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา งานสนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริม นม ของหน่วยงานในสังกัด งานสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนในสังกัด สพฐ งานส่งเสริมคุณภาพ และมาตรฐานทางการศึกษา งานสนับสนุนการบริหารทางการศึกษาในสังกัดค่ะ งานแผนงานและโครงการมีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานการเงินและบัญชี งานธุรการค่ะ งานศาสนาวัฒนธรรมกีฬาและนันทนาการ มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานกีฬาและกิจการเยาวชน งานศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม งานกีฬาและนันทนาการค่ะ และนี่ก็คือกองสุดท้ายค่ะ กองที่ห้า กองช่างค่ะ กองช่างมีทั้งหมดด้วยกันสี่งานค่ะ งานสถาปัตยกรรมมีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานออกแบบ เขียนแบบด้านสถาปัตยกรรม งานตรวจสอบแบบแปลน การขออนุญาตปลูกสร้างอาคารด้านสถาปัตยกรรมค่ะ งานสถานที่และไฟฟ้าสาธารณะมีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานออกแบบจัดสถานที่ติดตั้งไฟฟ้า ทั้งรัฐพิธีประเพณี งานซ่อมแซมบำรุงไฟฟ้าขององค์การบริหารส่วนตำบลจวบค่ะ งานสาธารณูปโภคมีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานด้านการก่อสร้างอาคารถนน สะพาน ทางเข้า เขื่อน และการติดตั้งอื่นๆ งานวางโครงงานและควบคุมการก่อสร้าง งานซ่อมแซมบำรุงถนน สะพาน ทางเท้า งานให้คำปรึกษาแนะนำหรือตรวจสอบเกี่ยวกับงานก่อสร้างค่ะ และงานสุดท้าย งานวิศวกรรม มีหน้าที่รับผิดชอบงานดังนี้ค่ะ งานออกแบบคำนวณด้านวิศวกรรม งานวางโครงงานการก่อสร้างทางด้านวิศวกรรม งานให้คำปรึกษาแนะนำบริการเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรม งานออกแบบรายการรายละเอียดทางด้านวิศวกรรม งานประมาณราคาทางด้านวิศวกรรม งานควบคุมการก่อสร้างทางด้านวิศวกรรมค่ะ
จากที่เราได้พาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกองในองค์การบริหารส่วนตำบลจวบแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปที่เรานำเสนอในครั้งนี้ค่ะ เราขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ